J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกๆคนนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับ teacher จ๋ากันดีกว่าค่ะ Let's go ดังนั้นนะคะ เด็กๆคะหยิบหนังสือและแบบฝึกหัดพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปหนังสือเรียนที่หน้า ห้าสิบสี่ ค่ะ ในหน้านี้นะคะ เราจะเป็นการเรียนเกี่ยวกับ Phonics คือการออกเสียงนะคะ ข้อ A เขาบอกว่า listen แปลว่าฟัง point ชี้ and say แล้วพูดตาม ดังนั้นนะคะ teacher จ๋าจะให้นักเรียนได้ฟังซีดี จากนั้นให้นักเรียนนะคะ เอามือชี้ตามคำที่นะคะ ตามที่นักเรียนได้ยิน จากนั้นให้ออกเสียงนะคะ ตามด้วยนะคะ ซึ่งนะคะ phonics ทั้งสามตัวนี้นะคะ ที่เขากำหนดมาให้เนี่ย มันจะออกเสียงคล้ายๆกัน ดังนั้นนักเรียนตั้งใจฟัง แล้วก็ดูความหมายของมันด้วยนะคะว่าคำที่นักเรียนออกเสียงหมายถึงอะไร และแปลว่าอะไร ไปฟังกันเลยค่ะ
Let's read. A. Listen, point, and say.
I E I. Kite. Ride. Y I. Fly. My. I. I. Climb. Find.
ค่ะ หลังจากที่นักเรียนฟังเสร็จนะคะ เดี๋ยวเชิญให้นักเรียนนะคะ ออกเสียงตาม teacher อีกแล้วมาแปลนะคะ I E I K I T E kite ว่าว R I D E ride ขี่ ต่อไปเรามาดูตัว Y บ้างค่ะ Y I F L Y fly บิน M Y my ของฉัน ตัวสุดท้ายค่ะ I I Z L I M B climb ปีน F I N D find เจอ หรือหา เมื่อเราได้เรียนคำศัพท์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ teacher จ๋านะคะ จะให้นักเรียนได้ฟังนะคะ listen point and chant เราจะได้ฝึกพูดนะคะคำศัพท์ที่เราเรียนมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เขาบอกว่า listen ฟัง point ชี้ and chant ก็คือให้นักเรียนพูดตามนะคะ ซี ดี นะคะ ให้พูดเข้าจังหวะตาม ดังนั้นเนื้อเพลง The Long I Phonics Chant ดังนั้นนะคะ teacher จ๋าจะสอนอ่านก่อน แล้วนักเรียนค่อยไปฟัง ซี ดี นะคะ พูดตามนะคะ I like to fly my kite. I like to ride my bike. I don't like bikes. I like to hike. I hate to hike. I like bikes. ไปฟังกันเลยค่ะ
Listen, point, and chant. The Long I Phonics Chant.
I like to fly my kite. I like to ride my bike. I don't like bikes. I like to hike. I hate to hike. I like bikes.
I like to fly my kite. I like to ride my bike. I don't like bikes. I like to hike. I hate to hike. I like bikes.
I like to fly my kite.
I like to ride my bike. I don't like bikes. I like to hike. I hate to hike. I like bikes. I like to fly my kite. I like to ride my bike. I don't like bikes. I like to hike. I hate to hike. I like bikes.
ค่ะ หลังจากที่นักเรียนฟังกันแล้วนะคะ ในหน้า ห้าสิบห้า นี้จะเป็นเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับ Save That Kite จะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยว teacher จ๋าจะกลับมาแปลให้ หลังจากที่นักเรียนฟังนะคะ บทสนทนานี้ค่ะ ไปฟังกันเลย
Page fifty-five. C. Listen and read along. Save that kite. one.
What's wrong?
I can't find my kite.
two.
Look, there are five kites in the tree. My kite is red and white.
three.
Cat, please climb this tree. My kite is red and white. Grab that line.
Four.
Thank you, Cat. Now I can fly my kite.
เรามาดูภาพที่หนึ่งกันเลยนะคะ What's wrong? เกิดอะไรขึ้น I can't find my kite. ฉันหาว่าวของฉันไม่เจอ Look, there are five kites in the tree. มองดูนู่นสิ มีว่าวตั้งห้าอันอยู่บนต้นไม้ My kite is red and white. ว่าวของฉันมีสีแดงและก็มีสีขาว ภาพที่สามกันเลยนะคะ Cat, please climb this tree. แมวช่วยปีนต้นไม้ให้หน่อย My kite is red and white. ว่าวของฉันมีสีแดงและสีขาว Grab that line. ใช่ใช่เชือกเส้นนั้นเลย Thanks you, cat. ขอบคุณมากนะเจ้าแมว Now I can fly my kite. ตอนนี้ฉันก็เจอว่าวของฉันเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะไปตอบคำถามกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดมาที่หน้า ห้าสิบเอ็ด ค่ะ ในหน้านี้จะเป็นการทบทวนเกี่ยวกับ preposition ตำแหน่งต่างๆ นักเรียนยังพอจำได้ใช่ไหมคะ ค่ะ เรามาดูกันในข้อหนึ่งนะคะ เขาให้เราตอบ yes there is หรือ no there isn't หมายถึงว่านะคะในหน้านี้จะเป็นการตอบใช่หรือไม่ใช่นั่นเองค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาถามเป็นตัวอย่างให้ดูแล้ว เรามาดูข้อที่สอง Is there a lamp behind a T V? เขาบอกว่ามีโคมไฟอยู่ด้านหลังทีวีใช่หรือไม่ นักเรียนคิดว่าโคมไฟมันอยู่ด้านหลังใช่หรือไม่คะ คำตอบข้อนี้ก็ต้องเป็น no ค่ะ No there isn't นะคะ ข้อที่สาม Is there a telephone next to the sink? มีโทรศัพท์อยู่ถัดไปจากอ่างล้างหน้าใช่หรือไม่ นักเรียนคะ Yes or no? คำตอบค่ะ Yes there is แปลว่าใช่ค่ะ และสุดท้ายข้อที่สี่ Is there a T V behind the bed? มีทีวีอยู่ด้านหลังเตียงนอนใช่หรือไม่ นักเรียนคิดว่าใช่หรือไม่ใช่คะ คำตอบคือ No there isn't ที่แปลว่าไม่ใช่นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะในส่วนของ D look read and check นะคะในตอน C เป็นการตอบ yes there is กับ no there isn't ในหน้านี้นะคะจะเป็นการพูดถึงสิ่งที่มันมีมากกว่าหนึ่งนะคะ หรือจำนวนมากกว่าหนึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนเป็น yes there are กับ no there aren't นะคะ ข้อหนึ่ง Are there lamps next to the bed? มีโคมไฟนะคะ อยู่ถัดไปจากเตียงนอนใช่หรือไม่ คำตอบค่ะ Yes there are ใช่นะคะ มีโคมไฟทั้งสองอัน มันวางอยู่ข้างๆ หรือถัดไปจากเตียงค่ะ Number two Are there windows behind the bed? Are there windows behind the bed? ก็คือ หน้าต่างมันอยู่ด้านหลังเตียงนอนใช่หรือไม่ ใช่ไหมคะ Yes there are. Number three Are there telephones next to the bed? มีโทรศัพท์อยู่ถัดไปจากเตียงนอนใช่หรือไม่ นักเรียนเห็นโทรศัพท์ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ No, there aren't ค่ะ ต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัดในหน้าถัดไปกันเลยค่ะ ค่ะ ในหน้านี้นะคะ เขาบอกว่า circle and write ก็คือเขียนนะคะ เขาให้กำหนดมา y พอจำได้ไหมคะว่ารูปนี้ที่จะบอกว่าเป็นของฉัน my my นักเรียนก็นำไปเติมเลย my ต่อไปข้อที่สองให้ I กับ E มาเป็นรูปว่าวนักเรียนคะ หาตัว I แล้วก็ตัว E สิคะว่าอยู่ตรงไหน ก็คือ kite K I T E นักเรียนเจอหรือยังคะว่าอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้นักเรียนก็วงกลมค่ะ จากนั้นให้นำ K I T E มาเขียนค่ะ และคำสุดท้าย I ก็คือ find คือการหา F I N D อยู่ตรงไหนคะ นักเรียนเจอหรือเปล่า F I N D มันอยู่ตรงไหนนะคะ นี่ค่ะ มันอยู่ตรงนี้ นักเรียนก็เขียนนะคะ F I N D ตรงนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปในส่วนของข้อ B trace and match ก็คือให้นักเรียนนะคะ ลากเส้นตาม แล้วก็เขียนตามคำที่เขากำหนดมาให้ เช่นข้อหนึ่ง R I D E นักเรียนก็เขียน เขียนเสร็จแล้วก็โยงเส้นจับคู่ว่าคำว่า ride เนี่ยหมายถึงอะไร ข้อหนึ่งก็โยงเส้นไปที่เขากำลังขี่จักรยานนั่นเองค่ะ Number two F L Y fly แปลว่าอะไรคะ บิน ก็คือนักเรียนต้องโยงเส้นมาที่ภาพนี้ค่ะ Number three Z L I M B climb แปลว่าอะไรคะ ปีน ดังนั้นภาพที่ปีนก็คือ ภาพนี้ค่ะ และสุดท้าย K I T E kite ก็คือตรงกับรูปอะไรคะ ว่าวนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับแบบฝึกหัดของเรานะคะสองหน้า เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเด็กๆคะอย่าลืมทำแล้วส่งให้ที่ครูประจำชั้นด้วยนะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ